ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประธานและก็ทุกท่านด้วยนะคะ ขอกำลังใจให้กับหมายเลขสิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
มาพร้อมกับเถาสมุนไพรนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณหมายเลขสิบครับ เชิญหมายเลขต่อไปเลยครับ หมายเลขยี่สิบห้า
หมายเลขยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ นิติมากุญชรนาทิยานะคะ manager ขับเงินแสนนะคะ ก็มาในทีมของ พี พี The One Point นะคะ พี พี The One Point เนี่ยหมายถึงนะคะ P ตัวแรกเนี่ยคือ Polyherb นะคะ และ P ตัวที่สองที่อยากจะสื่อเนี่ยก็คือคุณหมอปราณีนะคะ ซึ่งเป็นแม่ทีมนะคะทำไมถึงสื่อถึงท่านนะคะ เพราะท่านเนี่ยเป็นผู้นำนะคะที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็อยากที่จะสร้างนะคะให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ในจุดที่พบกับความสำเร็จด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะเดินไปสู่ความสำเร็จด้วยกันกับทีมของเรานะคะ อยากที่จะ ร่วมกันนะคะให้ให้ทุกท่านนะคะก้าวไปด้วยกันก้าวที่มั่นคงนะคะก้าวที่มีความสุขก้าวไปกับ Polyherb ค่ะ
ขอบคุณหมายเลขยี่สิบห้าครับ เชิญหมายเลขถัดไปเลยครับ มาแบบทีมก็ต้องออกไปแบบทีมฮะ โชว์ตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเมธาพรตาละเตงค่ะ มาในทีม โอลี่เฮิร์บ มารัตค่ะ มาในทีมคิงค่ะ นภัสสุริรัตน์ค่ะ and Queen ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดรสุริสาไพแก้วนะคะ พวกเราวันนี้มาในทีม Polyherb King and Queen Innovation ค่ะ วันนี้นะคะสำหรับพวกเรานะคะที่นำเสนอในรูปแบบของทีม Polyherb King and Queen Innovation นะคะ เรา ให้ความสำคัญกับ ผลิตภัณฑ์ของ Polyherb นะคะ เราก็เลยมองว่าตัว Polyherb เนี้ยค่ะ เป็นราชาและเป็นราชินี และเราสองคนนะคะถือเป็นทีมงานนะคะ โอโอกับน้อง ยุ้ยเป็นทีมงานที่มีประสิทธิภาพนะคะทำไมเราถึงเลือกทีมนี้ เพราะว่าเป็นทีมเรื่องของ Polyherb เนี่ยค่ะ เป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรม Millicap นวัตกรรม Herb Gel Nutrition รวมถึงเรานะคะ มีนักวิจัยนะคะ สี่สิบ กว่าท่านนะคะ ในการที่จะสรรสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ พวกเรานะคะ พร้อมที่จะเป็นราชาแห่งราชินีและนำสมุนไพรไทยสู่สมุนไพรโลกนะคะ โดยที่เรานะคะมีทีมงานมีองค์กรที่เข้มแข็ง เราเน้นย้ำนะคะในเรื่องของการเป็นทีมนะคะ ก็ขอฝากทีม สามสิบหก ไว้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ทีมหมายเลขสามหกครับอ่าเชิญหมายเลขสุดท้ายเลยครับ